สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิป Reaction กัน เป็น Reaction Comeback ในรอบ ห้า ปีของ GirlsGeneration นะคะ เป็น คัมแบค ครบรอบ สิบห้า ปีของวงนั่นเอง โซชิกลับมาแล้วนะคะกับอัลบั้มเต็มที่ ห้า ด้วย ชื่อว่า Forever One มีรูปต่างๆปล่อยออกมาถูกอกถูกใจมาก สวยสับ คอนเซปต์ดีปังนะ โซชิก็ได้ไปกวางยาแล้วนะ ใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยบ่ายสามสี่สิบเอ็ดแล้ว อีก ยี่สิบ นาทีเท่านั้น MV ก็จะปล่อยแล้ว ตอนนี้สาวๆไลฟ์อยู่ที่เขาดาวไลฟ์ของ YouTube นะ มีการนั่งพูดคุยอะไรใดๆ สนุกสนานครื้นเครงมาก และนี่ก็ต้องคิดได้ว่า เฮ้ย
ไหนจะต้องซื้ออัลบั้มไหนจะต้องซื้อกูดเอ่อ MV ครบรอบอีกอะไรต่างๆ เดี๋ยวจัดการแล้วก็เสร็จทุกอย่างรอนะ
A few moments later.
ทุกคนอีก สาม นาทีเท่านั้นนะคะ
ติดจะแย่
เมื่อกี้สั่งอัลบั้มไปแล้วนะคะ แบบพรีกับร้านนะคะ เพราะว่าเราอยากได้ของแถมของ เอส เอ็ม ที่เป็นรูปฟิล์มนะ แต่ว่าเราน่าจะสั่งแบบสั่งมาเองอีกทีหนึ่งเนาะ หนึ่งนาทีนะคะ หนึ่งนาที เอ้ย สิบหกแล้ว ยังไง มายังอ้าว เดี๋ยวจะเริ่มละ เราเซตกล้องไว้ด้วยเผื่อสองแบบ พร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว โอเค พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วสวยมาก โอ้โห ชุดนี้ดีมากอ่ะ สวยมาก สวยมา ก โอ้โห น้ำตาซึมไปนิดหน่อย <laughs> ดีมาก โอเคทุกคนทุกคน เดี๋ยวนะ คือ เขาบอกว่ามันมีซับอิงด้วย เดี๋ยวเรามาดูดีกว่า <laughs> นี่ แบบ โอเค Forever one is love โห Forever one พวกเราจะไม่มีวันหยุดนิ่ง โอ้โห เราว่าแบบซีนเดี่ยวมันหมายถึงแบบ การแยกไปเติบโตในแต่ละคนนะเนาะ โอ้ สวยมาก อันนี้ก็แบบเป็นนักแสดงอะ เนี่ย ชุดเนี้ยดีมาก อุ้ยขอโทษค่ะ อันนี้ก็ที่ไปเป็นดีเจใช่ไหม เราชอบชุดสีขาวเมื่อกี้มาก เนี่ย ชุดเนี้ย ชุดนี้ดีมาก ดีมากอ่ะ อืม พี่ Sooyoung ผมบลอนด์นี่ดีมากอ่ะ อันนี้เหมือน recap อีกรอบใช่ไหม สวยมาก Your love is crazy. รัก เนื้อหาดีมาก เนี่ยสวยมาก
It's now or never. Yeah, we're forever.
แล้วก็ชุดนี้นะ ชุดนี้ก็โคตรสวย
난 너의 곁에 있고 싶은데 널 생각하면 강해져. There's no one like you, no one like you.
ดีมาก
우리 꼭 영원하자.
คือแบบชุดนี้สวยทุกคนเลยอ่ะ แล้วก็ไม่รู้อ่ะ สวยทุกคนทั้ง MV อ่ะ โอ้ยดีไปหมด
우리 맘은 이 세상에서 내게 말했어. 다시 태어나도 널 사랑할게. 'Cause we are
Cause we are the one.
I love 너의 모든 것 내 전부인 너. 우리는 영원. We are one. 그 전율 속에 뜨거운 맘을 던져. Just like a love bomb. We are one. 'Cause we are forever. It's now or never. Yeah, we're forever.
ดีอ่ะ ดีจริงนะ <laughs> อุ้ย ดีมาก โอ้ยชอบ ครั้งนี้เนี่ยก็คือปล่อยเพลงนะคะกับ MV ในวันที่ ห้า สิงหาคมก็คือครบรอบ สิบห้า ปีเป๊ะๆเลย เสร็จแล้วก็มีการขายอัลบั้มอีกทีในวันที่ แปด นะคะ ซึ่งณวันนี้เรายังไม่ได้สั่งอัลบั้มเลย <laughs> กำลังจะสั่งนะคะ แล้วก็จะมารีบแบบแซงคิวเลย แซงคิวแกะทุกอัลบั้มที่ถ่ายไว้แล้วเลย จะมาแกะอัลบั้มนี้ตัดต่อนี้ส่งก่อนเลย